สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ กับคุณครูแลกต้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปดูการเจริญเติบโตของพืชค่ะซึ่งการเจริญเติบโตของพืชนั้นคืออะไรนะการเจริญเติบโตของพืชก็คือการเพิ่มขนาดหรือความสูงของพืช ซึ่งเราสังเกตได้จากการเพิ่มจำนวนของใบ หรือขนาดของลำต้นนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากนี้พืชยังมีสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 คือแสง แสงที่ได้จากธรรมชาติหรือแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ 2 ก็คืออากาศค่ะ อากาศหรืออุณหภูมินั่นเอง 3 ก็คือน้ำค่ะ และ 4 สุดท้ายเลยก็คือธาตุอาหารค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็ได้จบลงแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะทบทวนและทำใบงานกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ